การกลับมาตามติดติดติดอีกครั้งในรอบนี้นะครับ ดูท่าการกลับมาครั้งนี้สิ่งที่น่ากลัวกว่าเหล่าวิญญาณในโลกมืดนะครับ ดูท่าจะเป็นหนทางการไปต่อของแฟรนไชส์นี้ซะแล้วครับ วันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเนื้อเรื่องและข้อดีข้อเสียต่างๆ กับการกลับมาเปิดประตูแดงอีกครั้งเป็นครั้งที่ ห้า แล้วนะครับ และนี่คือพูดคุยรีวิวสั้นๆกับ Insidious The Red Door ครับ
I feel like I'm getting closer to something, or something's getting closer to me.
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบ ครับ เจมส์วานที่ในขณะนั้นเพิ่งกำลังสร้างสะสมชื่อเสียงจากการทำหนังสยองขวัญนะครับ ได้รังสรรค์รสชาติใหม่ๆให้กับหนังสยองขวัญด้วยเทคนิคการถ่ายทำที่ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่นะครับ การนำเสนอที่มีลูกเล่น แล้วก็จังหวะหลอกผีที่ไม่มีใครเหมือนนะครับ ทำให้ Insidious ภาคแรกนะครับ ถูกอกถูกใจผู้ชมนะครับ จนทำรายได้ไปถึงร้อยล้านดอลลาร์ จากทุนสร้างเพียงแค่หนึ่งล้านห้าแสนเท่านั้นครับ เอาเรียกได้ว่าต่อให้ไม่ใช่ไหนต่อให้ไม่ใช่สายหนังสยองขวัญนะครับ ถ้าพูดชื่อ Insidious กับเจมส์วานขึ้นมาเนี่ย ก็แทบจะอ๋อเคยผ่านหูผ่านตาเคยได้ยินกันมาบ้างเลยครับ ก็เลยทำให้ สาม ปีต่อมาครับในปี สองพันสิบสาม เจมส์วานได้สร้างภาคต่อของ Insidious ในชื่อ Insidious Chapter ทู นะครับ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จมาก เป็นภาคที่ ในแง่ของการทำรายได้แล้วผมว่าเป็นเป็นภาคที่ดีที่สุดในใจใครหลายๆคน กับการวางเรื่องอ่าในภาคแรกไว้แล้วก็มาสานต่อให้จบใน ใน chapter ที่สอง ถือว่าเป็นผลงานที่อีกหนึ่งผลงานที่ผมยอมรับว่าผมหยิบกลับมาดูซ้ำบ่อยๆ เพราะว่ามันมีครบรส ทุกทุกรสชาติจริงๆสำหรับหนังผีเรื่องหนึ่งที่ทำให้เรากลัวได้ลุ้นได้สนุกด้วย แล้วก็มีกลิ่นอายความเป็นครอบครัว แล้วก็ไม่ได้ตึงเครียดมากจนเกินไปจึงทำให้อ่า Insidious ภาคสองเนี่ยครับ เรียกได้ว่าผมว่ามันเป็นผลงานขึ้นหิ้งอีกชิ้นหนึ่งของเจมส์วานเลย และหลังจากนี้ครับทำให้ชื่อของหนังผีชุด Insidious เนี่ยครับโด่งดังขึ้นมาอีกจนมีภาค สาม และภาค สี่ ตามมา ถึงแม้จะ drop ลงไปเพราะว่าเจมส์วานไม่ได้นั่งแท่นกำกับด้วยตัวเอง แต่ก็การันตีรายได้ กำไรหลักร้อยล้านทุกเรื่องจากทุนสร้างหลักสิบทุกเรื่องนะครับ ก็เลยเป็นที่เป็นสิ่งยืนยันนะครับว่าหนังที่หนังชุด Insidious เนี่ยครับค่อนข้างติดตลาดและผู้ชมชอบมันมากจริงๆ อย่างที่เห็นครับจักรวาลเจมส์วานนอกเหนือจาก Conjuring และเหล่าปีศาจอื่นๆนะฮะ จักรวาล Insidious เองก็ถูกวางรากฐานอย่างแข็งแรงไว้โดยเจมส์วานเหมือนกันนะครับ รวมถึงเสน่ห์ต่างๆที่ เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของหนังชุด Insidious นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ประตูแดงอะเป็น โลกปรภพการถอดจิต หรือว่าญาณวิเศษของไบเอลิสนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือสิ่งที่คนดูชื่นชอบนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนดูหลงรักจนเดินทางกันมาถึงภาคที่ ห้า กันแล้วนะครับ เอาจริงๆนะครับ ตอนภาคแรกภาคสองที่เราผมจำได้ว่ามันมีมุกเล่นกันว่าแบบอ่ะภาคแรกวิญญาณตามติด ภาคสองวิญญาณยังตามติดอ้าวถ้ามีภาคสามวิญญาณยังตามติดยังคงตามติดวิญญาณตามมาติดติดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นที่เราเล่นกันอะเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าหนังมันจะเดินทางมาไกลถึงสิบสามปีแล้วก็ห้าภาคขนาดนี้ครับด้วยความที่ภาคสามภาคสี่เนี่ยก็เล่าย้อนอดีตเป็นเรื่องราวภารกิจของเอลิสก่อนที่จะมาเจอครอบครัวแลมเบิร์ตแล้วก็ด้วยความที่ถ้าจะเล่าต่อเนี่ยก็ไม่รู้ที่จะถ้าจะเล่าเรื่องของเอลิสต่อนะก็ไม่รู้ที่จะเอาไปยัดไว้ส่วนไหนของไทม์ไลน์แล้วก็ต้องเพิ่มความสมเหตุสมผลเข้าไปอีกดังนั้นครับเขาก็เลยเปลี่ยน จากที่ภาคสามภาคสี่เคยเล่าเรื่องโดยมีเอลิสเป็นศูนย์กลางครับในภาคห้าก็เลยย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวของครอบครัวแลมเบิร์ตครอบครัวที่เป็นครอบครัวตัวหลักจากจากภาคแรกภาคสองต่อในเหตุการณ์อีกสิบปีข้างหน้านั่นเองฮะในภาคนี้นะครับก็ได้แพทริกวิลสันนะครับที่รับบทเป็นจอชแลมเบิร์ตอยู่แล้วแล้วก็คลุกคลีอยู่กับหนังแนวสยองขวัญของเจมส์วานโดยรับบทเป็นเอ็ดวอร์เรนที่คนคุ้นหน้าคุ้นตากันนั่นเองครับมารับหน้าที่กำกับด้วยตัวเองนะฮะเรื่องราวก็จะเล่าถึงหลังจากเหตุการณ์ภาคสองนะครับจอชกับดาลตันก็ได้ทำการถูกสะกดจิตเพื่อให้ลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดไปนะครับจนเวลาล่วงเลยผ่านไปสิบปีในวันที่หนูน้อยดาลตันเนี่ยครับเติบโตเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วก็ในวันที่จอชกลายเป็นหัวหน้าครอบครัวที่แตกสลายมันทำให้ทั้งสองคนนะครับต้องดำดิ่งลึกเข้าไปรื้อค้นความทรงจำบางอย่างที่อยู่ภายใต้จิตใจของพวกเขาจนทำให้จนดึงให้พวกเขาทั้งคู่เนี่ยครับกลับไปสู่ปรภพอีกครั้งหนึ่งนี่ก็คือเนื้อเรื่องคร่าวๆของภาคนี้นะครับเอาจริงๆผมว่าพล็อตเรื่องนะครับค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าผมก็เบื่อการเล่าย้อนอดีตแล้วแหละการก้าวไปข้างหน้าบ้างก็เป็นอะไรที่ที่แฟรนไชส์นี้ควรจะทำนะฮะผมมาย้อนดูครับคือผมว่าการให้การให้ตัวละครเอลิสนะครับถูกปีศาจร้ายฆ่าตายตั้งแต่ภาคแรก อ่าเป็นความตั้งใจของเจมส์วานแหละครับแต่เขาไม่ได้คาดคิดว่า Insidious แล้วก็ตัวละครตัวนี้จะจะได้รับความนิยมมากขนาดขนาดที่ว่าจะต้องดึงกลับมาในภาคสามภาคสี่เลยทีเดียวนะฮะดังนั้นครับการการกลับไปเล่าเรื่องของครอบครัวแลมเบิร์ตผมว่ามันน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าตระกูลนี้ครับมันเขาถอดจิตได้โดยโดยที่จะส่งต่อทางพันธุกรรมด้วยคือถ้าพ่อถอดจิตได้จะถูกส่งมายังลูกถอดจิตได้ตรงนี้ผมผมน่าสนใจว่าเขาจะเล่าเรื่องยังไงต่อแต่พอเอาเข้าจริงมันมันมันกลับตาลปัตรอย่างคนละแบบกันที่ผมคิดเลยครับเพราะว่านี่มันเป็นเพียงแค่หนังเด็กวัยรุ่นมีปัญหาดาดๆทั่วไปมากๆเลยครับจนผมสงสัยว่าเขาใช้ เอ ไอ ช่วยเขียนบทหรือเปล่าถึงขนาดนั้นเลยเพราะว่าผมมองว่าตัวที่มีสิ่งที่มีปัญหาที่สุดในเรื่องนะครับนั่นก็คือบทซึ่งอะไรหลายๆอย่างในเรื่องนะครับถูกเพิ่มเข้ามาถูกยัดเข้ามาผมให้ผมให้มันเป็นการแถเสียยิ่งกว่า ดันเต้ครับตัวละครดันเต้ใน Fast ภาคสิบอ่ะไอ้นั่นอ่ะผมว่าจับยัดเยียดแล้วนะจับยัดเยียดแบบแถๆแล้วนะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นใน Insidious ภาคนี้ครับอะไรที่มันจะเชื่อมโยงกับภาคเก่าผมให้มันแถโคตรจะแถยิ่งกว่าดันเต้ซะอีกฮะโอเคคือมันทำ skip มาสิบปีแหละครับเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์อะไรมันเป็นยังไงบ้างระหว่างสิบปีนั้นนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นหลังจากภาคสองมาเนี่ยพอเปิดมาภาคห้าเลยเนี่ยครับก็เลยได้รู้เรื่องว่าอ๋อครอบครัวแลมเบิร์ตแยกทางกันแล้วเรเน่แยกทางกับจอชแล้วดาวตันก็ไม่ค่อยมีความสัมพันธ์ที่ที่ลงรอยกับพ่อเสียเท่าไหร่ ตรงจุดเนี้ยมันก็เลยขัดใจคนดูอย่างเราอย่างหนึ่งตรงที่ว่าในภาคหนึ่งและภาคสองนะครับเราจะเห็นสองพ่อลูกคู่นี้ครับผลัดกัน เข้าไปช่วยอีกฝ่ายภาคแรกจอชเข้าไปช่วยดาวตันภาคที่สองดาวตันเข้าไปช่วยจอชเราจะเห็นความแน่นแฟ้นและความรักของทั้งคู่ความผูกพันของทั้งคู่ในภาคหนึ่งภาคสองแต่พอเปิดภาคห้ามาทำให้ทั้งคู่ไม่ลงรอยกัน มันก็มันอามันติดนิดนึงแหละเราก็จะคิดได้ว่าโอเคดาวตันอยู่ในช่วงที่ ช่วงหัวขบถนะครับช่วงวัยรุ่นช่วงช่วงเด็กวัยรุ่นเด็กกำลังแตกเนื้อหนุ่มก็จะมีความหัวขบถอะไรอย่างนี้บ้างแต่พอเรื่องราวค่อยๆดำเนินไปดำเนินไปแล้วก็ไปเฉลยนะครับว่าที่ดาวตัน อ่าไม่ลงรอยกับจอชก็เพราะว่า ดาวตันมองจอชว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ครอบครัวแตกแยก และครอบเหตุเหตุที่ครอบครัวแตกแยกจริงๆก็คือ เรเน่อ่า กับลูกๆทนไม่ได้ที่ที่เหตุการณ์ในภาคสองนะครับที่จอชไล่ฆ่าจะไล่ฆ่าทุกคนในบ้านมันฝังใจเด็กๆมันฝังใจดาวตันมันฝังใจลูกอีกสองคนอะไรประมาณเนี้ยแล้วเรเน่ทนอยู่กับลูกลูกที่ต้องกลัวอะไรแบบนี้ไม่ได้ทุกครั้งที่เขาเห็นพ่อเขาจะกลัวอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยเรเน่ก็เลยแยกทางกับจอชซึ่งมันเป็นเหตุผลที่อะไรวะ เออมันก็มันก็สามารถไปเชื่อมกันได้เนาะอ่าอ่าแต่โอเคโอเคมันก็มีเหตุผลตอนผมนั่งดูผมก็ยอมรับเหตุผลไปแบบเออเออเออคงคงคงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นก็ได้อะไรแบบนี้ฮะคือมันเป็นปมที่ค่อนข้างจะเล่นท่าง่ายไปหน่อยและและเอาตรงๆเอาตรงๆมันทำให้คนดูอินยากยากมากๆจริงๆฮะหนังค่อนข้างจะใช้เวลาในการปูเรื่องราวเยอะแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยอืดในช่วงแรกเพราะว่าจะต้องแบ่งเวลาไปเล่าเรื่องความเดิมตอนที่แล้วเล่าเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวหลังจากสิบปีเล่าเรื่องการปรับตัวในชีวิตมหาลัยของดาวตันซึ่งมันมีเรื่องให้เล่าเยอะไปหมดในช่วงแรกครับก็เลยทำให้เครื่องกว่าเครื่องจะติดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะช้าไปสักนิดนึงแต่พอหนังเริ่มพาเราเข้าสู่จังหวะของมันครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าเออนี่แหละวะ Insidious มันมีจังหวะจะโคนหรือ mood tone อะไรบางอย่างที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเสน่ห์แบบเดิมๆของ Insidious ครับมันยังคงอยู่แล้วมันยังคงมีมนต์ขลังอยู่ในหนังเรื่องนี้ฮะผมจะชอบอ่าเวลาแบบว่า mood tone ที่จะสับเปลี่ยนระหว่างโลกแห่งความจริงกับกับปรภพครับกับอีกโลกหนึ่งซึ่งพอเขาจะซูมไปที่หน้าปุ๊บแล้วสีรอบข้างก็จะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น mood ที่แม่งโคตรจะ Insidious เลยอะไรอะไรประมาณนี้ในภาคนี้ก็ยังมีอยู่แล้วทำได้ดีด้วยผมเลยชอบนะจุดนี้นะครับเพียงแต่เพียงแต่ว่านะครับ มันไม่มีอะไรที่ยกระดับขึ้นเลยฮะ มันมีแต่อะไรที่เดิมๆ หยิบแต่ของเดิมๆมาเดิมๆมา มันเหมือนอาหารที่รสชาติเดิมๆอะครับ และยิ่งพอขาดตัวชูโรงอย่างเอลิสไปแล้วเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้รสชาติของของอาหารจานนี้ของหนังเรื่องนี้ครับ แทบจะจืดสนิทเลย แทบจะจืดสนิทเลยสำหรับผม ไม่รู้ทุกคนรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าครับ แต่ว่าการขาดหายไปของตัวละครเนี่ย ผมว่ามันส่งผลต่อต่อเรื่องราวมากๆเลยนะ แล้วก็ อ่าตัวละครสมทบนะครับ อย่างคริสกับทักเกอร์ที่เป็นริ้วล้อที่เป็นลูกน้องของเอลิสที่จะปรากฏตัวมาขึ้นมากับทฤษฎีต่างๆที่เกี่ยวกับวิญญาณ รวมถึงจังหวะโบ๊ะบะของของของทั้งคู่ครับ ช่วยสร้างสีสันให้กับเรื่องราวให้มันไม่ตึงเครียดเกินไป แล้วมันมี mood tone อื่นบ้าง แล้วมันก็กลมกลืนไปกับเรื่องราวของ Insidious ได้เป็นอย่างดีนะฮะ แต่ภาคนี้ครับสีสันที่ว่าครับถูกทดแทนด้วยตัวละครใหม่ นั่นก็คือตัวละครที่มาเป็นเพื่อน ของ ดาวตันในมหาวิทยาลัย ซึ่งตัวละครเนี้ยมันกลายเป็นว่าถูกสร้างมาอย่างอย่างเสียของมากเลย ผมว่ามันมันเหมือนจะมีอะไรครับมันเหมือนจะมีอะไร มันเหมือนจะมีอะไรให้เล่น ไอ้จังหวะที่จังหวะที่เอ๊ะจะโดนสิงหรือไม่สิงเราจะดูไม่ออก หรือผมคิดผมไม่คิดว่าการที่ผู้กำกับอา treat character ให้ให้ตัวละครตัวนี้เป็นคนดูล้นๆ เป็นคนที่ดู alert ดูล้นๆในตอนในในตอนต้นเรื่อง เพื่อที่จะว่าเฮ้ยถ้าจังหวะหนึ่งโดนสิงแล้ว บุคลิกจะเปลี่ยนไปแล้วทำให้คนดูเนี่ยครับเอ้ยสัมผัสได้ว่าเฮ้ย อันนี้น่าจะโดนสิงว่ะบุคลิกเปลี่ยนไปแล้วนะแต่สุดท้ายไม่เลยครับไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวละครตัวนี้เลยฮะแล้วก็ถ้าจะถามว่าตัวละครตัวนี้มาเป็นแรงผลักดันอะไรให้ดอลตันหรือเปล่าผมบอกได้เลยว่าไม่ครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ทุกตัวละครนี้ครับเตือนดอลตันหรือพูดชี้แนะดอลตันไปดอลตันไม่ทำสักอย่างครับดอลตันไม่ทำสักอย่างเลยฉันจะ อะไรเตือนว่าห้ามอันตรายไม่ฉันจะทำฉันจะทำฉันจะทำจนจนเกิดเรื่องราวขึ้นมาประมาณนั้นฮะหนังภาคนี้นะครับมี part ของดราม่าครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะเยอะกว่า part ของผีด้วยซ้ำนะผมเรียกได้ว่ามันเป็นหนังครอบครัวที่มีแค่มีผีเป็นองค์ประกอบเท่านั้นเองอะครับอ่าดราม่าพ่อลูกเนี่ยค่อนข้างจะแน่นส่วนข้อดีของมันนะครับก็คือ นักแสดงทั้งแพทริกวิลสันแล้วก็ไทซิมกินส์เนี่ยครับเล่นรับส่งกันได้อย่างดีเพราะว่าผมเข้าใจว่าเขาก็เล่นด้วยกันมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่สิบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยความคุ้นเคยมันมีการรับส่ง inner อะไรมันมีอยู่แต่ข้อเสียของมันคือถ้าคุณอ่ะไม่อินกับดราม่านี้คุณจะเอียนมันไปทั้งเรื่องเลยฮะถ้าพูดถึง Insidious นะครับมันจะพูดถึงเรื่องราวของปีศาจภูตผีที่อยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งโลกปรภพนั่นแหละฮะ การกลับมาครั้งนี้ครับเราเห็นตั้งแต่ในตัวอย่างแล้วนี่คือนั่นคือการกลับมาของเจ้า Lipstick Demon Face หรือผีหน้าแดงหรือดาร์ธมัวแล้วแต่คนจะเรียกซึ่งภาคแรกเนี่ยผมจำได้ว่ามันน่ากลัวมาก มันมันน่ากลัวมากแทบทุกฉากที่มันปรากฏตัวในภาคแรก ติดตาผมนะติดตาผมแบบจนจนผมโตมาสิบกว่าปีผ่านไปผมยังจำซีนต่างๆที่มันโผล่มาได้อยู่เลยมันค่อนข้างน่ากลัวครับดังนั้นนะครับการเอา Lipstick Demon Face ที่ถือว่าเป็นอ่า iconic อย่างหนึ่งถือว่าเป็น iconic ความน่ากลัวอย่างหนึ่งของ Insidious ภาคแรกครับ กลับมาเล่นในภาคนี้ มันกลับทำได้ไม่ไม่คุ้มเอาเสียเลย มันกลายเป็นเอากลับมาทำไม เอากลับมาทำไม เอากลับมาก็ง่อยซะเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีจังหวะแรกๆของหนังนะครับ ที่มันยังไม่โผล่มาให้เห็นน่ะ เราจะเห็นแค่แบบมือ เห็นแค่มันคลานตามพื้น เห็นแบบอะไรอย่างเงี้ย เห็นแบบแวบๆอะครับ ตรงนั้นผมยังพอแบบ เฮ้ย น่ากลัวว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องแล้ว น่ากลัว น่ากลัว แต่พอ แต่พอ พอดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆ พอเราเริ่มเห็นหน้ามันนะครับ เริ่มเห็นหน้ามันแล้วมันปรากฏมาทั้งตัวอย่างเงี้ย แล้วสิ่งที่มันทำก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากยืนแฮ่แฮ่แฮ่ออกมา jump scare ใส่หน้าคนดูอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้ภาคแรกอ่ะมันจะมีซีนที่ในในในห้องของมันอ่ะ ผมเรียกว่าห้องของมันแล้วกัน ที่จอชไปช่วยดาวตันในภาคแรก ซึ่งภาคนี้เราก็จะได้เห็นห้องนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งภาคแรกอ่ะผมจำได้มันมีซีนที่จอชไปช่วยดาวกำลังจะไปช่วยดาวตัน และไอ้ตัว Lipstick Demon Face เนี่ยมันโผล่มาแปะกระจกอย่างเงี้ย แล้วมันก็แลบลิ้น แลบลิ้นออกมาแล้วลิ้นมันแบบเป็นแฉกๆคล้ายๆงูอ่ะ มันโคตรน่ากลัวเลยสำหรับผมอ่ะ แต่พอมาภาคเนี้ยผมเห็นหน้ามันแบบหน้าต่อหน้าเลยนะ คือซุกแทบจะซูมหน้ามันอยู่แล้ว ผมยังรู้สึกว่าแบบ อะไรวะ มึงมาทำไมเนี่ย อะไรวะ อะไรอย่างเงี้ย มันมันขาดความน่ากลัวของเจ้านี่ไปไปแบบ ความน่ากลัวของเจ้านี่ในภาคหนึ่งอ่ะถูกลบหายไปในภาคนี้เลยสำหรับผม จริงๆ มันเป็นการการเอากลับมาที่ค่อนข้างที่จะเสียของมากๆครับ แล้วผมไม่อยากพูดถึงท้ายเรื่องที่ที่บทที่จะบทจะง่อยก็ง่อย บทจะหนีง่ายก็ง่ายอะไรประมาณนี้ แล้วรวมถึงอ่าผีต่างๆที่ออกมาในเรื่องไม่มันไม่น่าจดจำเท่ากับ ผมให้ภาคสามภาคสี่มันยังมีความน่าจดจำไอ้ผีเครื่องช่วยหายใจอย่างเงี้ยหรือว่าไอ้ที่มันมีนิ้วเป็นกุญแจอะไรประมาณเนี้ยมันยังดูน่ากลัวกว่าบรรดาภูตผีที่โผล่ออกมาในในในเรื่องนี้ซะอีกครับในภาคนี้อะฮะอ่ายิ่งการปรากฏตัวของอ่ะอันนี้คือจริงๆก็สปอยมาเยอะแล้วแหละอ่าการปรากฏตัวของผี ผมพูดว่าเรียกได้ว่าผีพ่อครับผีปู่ผีพ่อจอชอ่ะมาหาจอชซึ่งเล่นใหญ่เล่นใหญ่ถึงขั้นพังประตูพังกระจกพังอะไรเลย แต่ว่ามาดี มาเพื่อบอกว่า ฉันเป็นพ่อนะ ฉันเป็นพ่อเธอนะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่ง <laughs> ผมปวดหัวกับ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 ไอ้ผีตนนี้มากเลยคือ แล้วมันเป็นการยัดเยียดที่มันแบบว่า เอาแล้วตลอดเวลานี้ล่ะ พ่อไปไหนมา <laughs> ผีพ่อไปไหนมา หรือเพิ่งหาจอชเจอเหรอ เพราะแล้วจอชก็ถอดจิตไปท่องเที่ยวตั้งแต่เด็กแล้วนะ แล้วก็ตอนที่ไปช่วยดอลตันก็ถอดจิตไป แล้วพ่อไปไหนอะพ่อไปไหนแล้วทำไมพ่อโผล่มาภาคนี้ อันนี้ อันนี้ก็คือเป็นการยัดเยียดอะไรอย่างหนึ่งเข้ามาที่มัน <laughs> มันต้อง มันต้องมานั่งหาเหตุผลนั่งหาอะไรกันอีกว่าแบบ อ้าว แล้วตอนหน้านี้มันหายไปไหน แล้วก็ อ่ะ ไอการการมาของผีพ่อเนี่ยมันทำให้หนังนะครับดำเนินเนื้อเรื่องคล้ายๆกับภาคเดิมซึ่งผมว่าเขาตั้งใจที่จะทำให้ mood tone เรื่องคล้ายๆกับภาคเก่าโดยการมีการสืบสวนสอบสวนมีการสืบว่าแบบเฮ้ยผีตัวนี้คือใครมีการไปนั่งตามหาเอกสารเก่ามีการอะไรอย่างนี้อ่ะ แต่มันก็คือพ่อครับมันมันง่ายไปมันมันเฉลยแบบง่ายมากเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็มาก็ไม่มีอะไรด้วยมันก็ได้มีไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มีความสำคัญของเรื่องด้วยคือแค่มาเพื่อที่จะบอกว่าโอเค ฉันเป็นพ่อของเธอนะ ไอ้จอชมีปมเรื่องพ่อไม่รักพ่อไม่ได้อยู่ด้วยดาวตันโทษ โทษจอชเรื่องพ่ออะไรประมาณเนี้ยก็เลยยัดผีพ่อเข้ามาเพื่อที่จะคลายปมให้จอช มันก็เลยกลายเป็นความอีหยังวะนิดนึงสำหรับเส้นเรื่องรวมถึงการนำเสนอที่เขาตั้งใจอยากจะทำให้มันคล้ายภาคสองนะครับที่การเชื่อมระหว่างโลกมืดนะครับในโลกประภพมันสามารถเชื่อมอดีตเราเป็นสามารถไปทำอะไรในอดีตแล้วมันจะส่งผลในเหตุการณ์นั้นๆเช่นจอชไปเปิดประตูทิ้งไว้ในภาคสองก็ย้อนกลับไปภาคหนึ่งประตูมันก็เปิดเองอะไรประมาณนี้ ภาคนี้พยายามที่จะเล่นแบบนั้นเพื่อให้คนดูว้าวเว้ยผมว่า พยายามจะเล่นแบบนั้นเอาดอลตันย้อนกลับไปเพื่อวางค้อนเพื่อวางค้อนนะใครไปดูมาแล้วนะไปวางค้อนแล้วผมถามหน่อยว่า ตอนคุณดูภาคสองอ่ะ มีใครอยากรู้ไหมว่า ว่าค้อนมันอยู่ตรงนั้นได้ไง ผมว่าไม่มีใครอยากรู้เลยไม่ได้มีใครอยากรู้ว่าว่าค้อนมันอยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะแต่แต่หนังเรื่องนี้พยายามที่จะเล่นท่านั้นเพื่อที่จะเชื่อมเพื่อที่จะเชื่อมเพื่อที่จะทำให้คล้ายๆภาคสองซึ่งมันว้าวไงครับมันว้าวในภาคสองแต่มันมาเวอร์มาเวอร์ในภาคนี้ซึ่งทำทำไมอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ค่อนข้าง อ่า มันค่อนข้างบ้งอะครับสำหรับผมในในในเส้นเรื่องรวมถึงอะไรอีกอีกหลายอย่างที่มันเป็น plot hole ต้องมาหาทางแท้กันแปะแผลกันทีหลังอีกอะไรประมาณนี้ฮะเอาละจุดที่ชอบจริงๆผมก็มีนะผมชอบบรรยากาศความเป็น Insidious แล้วก็ผมชอบที่ภาคนี้มันไม่ได้ตึงเครียดมากขนาดนั้นนะครับมันเป็นภาคที่อ่ะเราเรียกได้ว่าดาวตัน เป็นการ coming of age ของดาวตันเป็นการก้าวข้ามปมในอดีต ของตัวเองแล้วก็ละลายความรู้สึกต่างๆที่มีกับจอช มันก็เป็นหนังวัยรุ่นที่ค่อนข้างโอเคนะครับแต่มันเป็นหนังผีที่ไม่ค่อนข้างเฉยๆสำหรับผม อ่าผมว่ามันดูง่ายดูผ่อนคลายแล้วก็จังหวะจะโคนมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่จังหวะหลอกผีอย่างเงี้ยมันจะมีมุมกล้องระแวงมุมกล้องระแวงอ่ะมีอ่ะโอเค แต่มันก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวหรือว่าไม่ได้เกินความคาดหมายหรือไม่ได้ jump scare อะไรขนาดนั้นแต่ว่าอ่ะถ้าคนที่ตกใจง่ายที่ตกใจเงี้ยก็อาจจะโดน jump scare ใส่หน้าได้อยู่ แต่สำหรับใครที่เป็นแฟน Insidious นะครับคือดูมาทุกภาคแล้วอะผมว่าภาคนี้มีความ part ความน่ากลัวที่ค่อนข้างน้อย ค่อนข้างน้อยและจับทางได้ง่ายมากกว่าภาคแรก คือถ้าให้เรียงลำดับอะครับ ทั้งความชอบเรื่องเนื้อเรื่อง เรื่องผี เรื่องความน่ากลัว เรื่องความเป็นหนังสยองขวัญด้วยนะ ถ้าให้เรียงลำดับเลย ผมให้ภาคสองมาที่หนึ่ง ภาคสองเรียงตามนี้เลยนะ สอง หนึ่ง สาม สี่ แล้วก็ห้า ผมให้ภาคนี้อยู่ท้ายสุดเลย คือคุณผู้ชมมีความเห็นอย่างไร หรือว่าคิดว่าภาคนี้ครับควรไปอยู่ tier ไหน ควรไปอยู่ลำดับไหน ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าสมมติทุกคนนะครับที่เป็นแฟน Insidious อาจจะมีความเห็นคล้ายๆกับผมไหม หรือ หรือมีความเห็นคิดคิดเห็นที่แตกต่างกันไปผมตกหล่นตรงไหนอะไรอย่างงี้ก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ โดยรวมครับสำหรับผมเนี่ยมันเป็นการกลับมาที่ค่อนข้างผิดหวังในหลาย ๆ แง่ ผิดหวังในแง่การเติบโตของตัวละครนะครับ อ่าแล้วก็ผิดหวังในแง่ของการเอาของเก่าๆมา แต่ไม่สามารถทำให้มันน่ากลัวมากกว่าของเดิมได้ แถมยังลดทอนความความน่ากลัวของของมันในภาคแรกเข้าไปอีก อย่างตัว Lipstick Demon Face เนี่ยมันภาคนี้มันมันออกมาง่อยมาก แล้วก็ออกมาไม่น่ากลัวเลยครับผมดังนั้นนะครับ Insidious The Red Door การกลับเข้าสู่ประตูแดงโลกมืดอีกครั้ง ในภาคที่ ห้า นี้ผมให้ หกจุดห้า เต็ม สิบ ครับเอาละครับถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมหรือผมตกหล่นตรงไหนอยากคอมเมนต์อะไรนะครับ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมอยากรู้ความคิดเห็นของคนดูหนังทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสยองขวัญแฟน Insidious หรือว่าคอหนังทั่วไปนะครับ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้ครับ และถ้าคุณชอบหนังสยองขวัญหนัง horror หรือหนังที่มันเป็นหนังผีแนวทางนี้ครับคุณกับผมคือเพื่อนกันและอยากให้คุณกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมไว้ถ้าคุณชอบแล้วเราจะมาคุยเรื่องหนังสยองขวัญด้วยกันนะครับ เรื่องหน้าจะเป็นอะไรไว้เจอกันครับ สวัสดีครับผม